ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็เป็นการ test ไมค์ wireless นะครับ ไมค์ BOYA WM3 T2 วันนี้ทดลองไมค์ 2 หัวนะครับ เดี๋ยวจะลองดู สองตัวนะครับ เดี๋ยวจะปิดตัวหนึ่งก่อน ขอทดสอบตัวนี้ก่อน เดินทีละตัว ดูระยะว่าไมค์ผ่านไม่ผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ฮัลโหล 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ฮัลโหล test ตัวแรกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วดูสัญญาณออกมาดีไหม ชัดไหม ระยะที่ 10 เมตร ก็เดินไป แล้วก็เดินส่งสัญญาณ อยู่ระยะที่ 10 เมตร เดินกลับมาก่อน จะตั้งหลักใหม่ อันนี้ก็จะมาตั้งที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดินไปตรงตัวแรกก่อน ตัวแรกนะครับ เดินไปสุด แล้วเดี๋ยวก็เดินกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ ที่หน้าพระประธาน อันนี้คือตัวแรกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเป็นตัวที่สอง ตัวนี้ก็จะเดินกลับไปก่อน กลับไปก่อนนะครับ รอบแรกคือตัวแรกนะครับ ระยะที่ 10 เมตร ก็ลองทดสอบดูนะครับ ไมค์ BOYA WM3 T2 อันนี้คือตัวแรกนะครับ เดี๋ยวก็ลองตัวที่สอง ตัวแรกก็จะปิดก่อน แล้วก็ปิดใส่กระเป๋า แล้วก็ตัวที่สองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 กลับไปอีกรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ที่ 10 เมตรนะครับ ระยะ 10 เมตร พอเดินมา 10 เมตร แล้วก็มาถึงที่เดิมครับ หน้าพระประธาน แล้วก็เดินกลับ นี่เป็นตัวที่สองนะครับ เป็นการ test เสียงตัวที่สอง เดี๋ยวเราไปนั่ง ดูกันว่าเป็นสัญญาณโอเคไหม ถ้าสัญญาณโอเคก็ผ่านนะครับ นี่ก็คือการทดสอบไมค์ BOYA WM3 T2 ครับ สาธุ